ถ้าเราฆ่าตัวตายเราจะไปไหนก่อนครับ สำหรับใครที่ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ คุณโยม การฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ไม่คุ้มกับผลที่จะได้รับเลยนะเพราะส่วนมากการฆ่าตัวตายเนี่ยแน่นอนว่าจิตสุดท้ายจะเศร้าหมองขุ่นมัวไม่ผ่องใสพอคตินิมิตจิตสุดท้ายดำมืดเนี่ยพอตายนะกรรมที่ทำจะนำพาให้ไปเกิดในอบายภูมิคือนรกนะต้องไปรับทุกข์ทรมานยาวนานแสนสาหัสเลยเนี่ยกว่ากรรมจะเบาบางได้กลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่พอได้กลับมาเกิดแล้วเนี่ยกรรมก็จะบีบคั้นให้ไปทำอุปนิสัยเดิมๆคือต้องไปฆ่าตัวตายซ้ำแล้วซ้ำอีกวนเวียนอยู่แบบนี้นะเพราะวงจรการฆ่าตัวตายไม่ได้จบแค่ชาติเดียวนะฝากไว้นะอย่าคิดหนีปัญหาหนีความทุกข์ในชาตินี้ด้วยการตัดสินใจฆ่าตัวตายหนีได้ในชาตินี้ก็จริงนะแต่ต้องทุกข์ทรมานยาวนานอีกหลายภพหลายชาติเนี่ยไม่คุ้มกันนะหลวงพี่ขอเป็นกำลังใจให้นะใครที่กำลังมีความทุกข์เผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครก็ให้หันหน้ามาพึ่งธรรมนะแล้วก็ลองหาวิธีแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการอื่นดูเนาะลองไปปรับใช้กันดูฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะเจริญพร